ไปดีเนาะพี่น้องสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะมื้อนี้มางานอยู่บ้านละหาโคกเนาะพี่น้องพอดี ตื่นเช้ามาเนาะหลังจากเลิกเสพแล้วก็มา หัวหน้าเพิ่น ได้ขางัวตกพูดเนาะ <laughs> จันเทค ขางัวตกพูดเนาะแบ่งกันกินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันเลยเนาะ โอ้ตะนาก็มา ในห้องพี่น้อง
มามามา วัน
บ่ได้ลงคลิปแต่ด้นเนาะ มื้อนี้มาพบมาพอเนาะพี่น้อง
นี่นะงัวน้อยมันจะได้วีใหญ่อันนี้แหละมันแม่นความบักน้อยว่า
กำลังเที่ยงกันหยาดบี้กันนะ
เอาโลด
บรรยากาศอยู่ เที่ยงหน้าเนาะ
ค่อยจะว่าคนนั้นร้อยแล้วก็จะขาม จะแลไม่สื่อคน
ฟังเพลงพร้อม
แล้ว
ปิดคลิปก่อน
น้อยอันนี้ปั๊มแต่ขามันซื่อ
เผากองไฟพี่น้องเอ้ยหนาวๆจังหน่อย แบ่งพูด งวดตัว7,000 บาทเนาะ
6,000 บาทผู้ช่วยได้มือควงตายแล้ว
6,000บ่เนี่ยนะ โอ้
เอาว่า6,000ก็ได้ครับ
โอ้หัวหน้าคำเอาสี่พูดเนาะคุณหัวหน้า
โอ้ย ป้าน่ะบ่ยังไงผู้เจ้าของงัวกินบ่มีว่าเลยเอาให้แล้วโลด
จะได้มาบ่เห็นตอนเป็นโตเนาะ กำลังตกพูดพี่น้อง จักสิถึกจักโลเนาะ
มาสิกินแบบแดงๆแบบบัวไล่ให้เบิ่งนี่ บัวไล่อายหรือเป็นอะไร
พูดละพันแต่ว่าอันนี้นะ
แบ่งครึ่งแบ่ง
เดี๋ยวนับ2 4 6
กินดีแท้ได้แท้
2 4 6 7พูดว่านี่เฮ็ด7
เฮามันหาคนถือเลยเฮานะ
งวดตัว6,500เฮ็ด7พูดเนาะพี่น้อง
หมอเที่ยวน้อยแล้วโอเค
อันนี้คือบ่แม่นเฮ็ดหารายได้บ่ได้เฮ็ดเอากำไรหยังเนาะตั้งเฮ็ดกินกันซื่อๆ
อย่าลืมเด้อนักร้องเด้อนักร้องพวก
บุญเนาะ บุญบ้านละห้าโคก
เบิ่งกันเด้อนักร้องกันเด้อ
ลื่นโลดลื่นโลด
โอ้ย
บุญเสริมสลองอิหยังก่อนเนี่ยนะ
บุญถาดบุญถาด
บุญถาดเนาะ
บุญถาดลาโคกบุญถาดอุโมงค์ว่าซั่นซะว่าง่ายๆซะ
บุญถาดอุโมงค์
เฮาก็บ่ฮู้ดอกเฮาแต่ว่าธาตุจำได้แต่ว่าธาตุ
เฮาก็
ชวนแล้วบ่อยมาเด้อปีหน้าเราบ่อยมา
เอาอันนี้สิเอาหยังนี่เอาเอง
คือว่าบ่ได้มีอัน จัดอิหยังขึ้นนะแบบ คือปกติเนาะคือแข่งเหือแข่งหยังเนาะบุญอันนี้ครับ
อันนี้บุญธาตุอันนี้บุญ
มีแต่บุญถาดจังซี่คือว่าบ่ได้มี
แข่งเรือแล้วไปแล้ว แล้วบุญแข่งเรือก็แล้วไปแล้ว
เดี๋ยวจัดกิจกรรมอิหยังขึ้นนะกลางเว้นเฮ็ดบุญ
ยัง บ่ทันได้นั่นดอกบุญประจำปีโลดนะ
โอ้บุญสุดๆเนาะ เป็นบุญประจำปีแบบบุญกองเขาบุญหยัง
ทำแล้วมีกล้องนี้นี่กล้องนี้เนี่ย
กินเนาะ
สมพรพุทธ
จุพี่น้อง
ใส่จุด้วยพี่น้อง
ถือว่าบุญประจำปีบุญถือว่าใหญ่สุดในเวลาหาโคกว่าซั่นนะ
ขาโค้ง ทีมงานนะห้อง <laughs> มาบริจวดเมื่อคืนนี้เนาะ คนยังบ่หลายเลยบ่ได้เสพ
ย่างนั่นกินบุรพอดแหละ
มากินงัวก่อนมื้อนี้ คักหลายพี่น้องบรรยากาศอยู่เที่ยงหน้าเนาะ เที่ยงหน้าบาลหาโคกเด้อพี่น้องเด้อ คั่วแต่มื้อเช้านี่เนาะแต่2 โมง
เฮ้ยโทรหาพ่อเฒ่าจอยนะ โทรหาพ่อเฒ่าจอยนะ
บอกว่าผู้ใหญ่เราเอา
ให้เรามาเอาซีนชันมันนี่เด้
ดกอยู่เนาะสินมันเนาะ
โอ้พ่อบ้านสตาร์บาเพ แม่มันได้
ก็บักใหญ่เนาะ
เอา
ฮักกะได้ซี่ฮักกะได้ซี่ไอ้
ไปใส่กระดูกกระเดี่ยวได้หลายแล้ว
ลาย
ฮะ
นาอยู่
เอา
หาเว้าได้ให้เขาเจ้าได้
ปลาโลเจ็ดตอนนะปลาโลนะ ข้ามปลาโล
เอาไปยาวว่าเขาสิ
กินแล้วละกะ มาปาดโคยออกแต่ว่าขนาดคอย บ่เอาหลายเดี๋ยวข่อยเอาโคยนึง
เราจะ <laughs> เจรจากันเนาะ
เอาจังสี่โกยมานะ
ลิ้นมันพันนะพี่น้องตอนเช้า
คอยนี่4,000ผู้เดียวเนาะ ว่าง่ายๆซะเบิ้ง
ก็นางใหญ่เพิ่นเมา
คอยเอาซองไป
ที่เลี้ยงลูกน้องมานี่
เอาพลัดบัตร
คอยเอาซอง
เอาไปทะลุ
โอเค
ลูกอื่นได้จ้ะลูกอื่นได้จ้ะ
เมื่อจักเทือกเขตนะเขามาบอกนี่นะ
แล้วละเขาออกเมื่อไรนี่นะ
แล้วแต่มันเลยมัน
เอาได้ห้องโต๊ะนี่อันนี้ห้องเพลง
ได้โคยเขาไม่ได้ให้แล้วโคยเดียวดิ
<laughs> เอาเมียในเมียบ่
ได้ คอยเฮ็ดให้ได้หมดนะ
ตอนนี้ประมาณผัก
นั่นตะกี้ว่าสิประกอบ
ใช่
มันบ่แม่นห้องน้ำไ
บัตรพักเพียโทษนะ
ใช้อยู่ใช้เราอยู่ เออเราอยู่นานบ่ โอ้
แกน้องนะแม่โลดนะ
ไปถ่ายคลิปเด้อดำไปถ่ายคลิป
ไปกันว่าห้อง โอ้ยไม่ได้กินไปกันดีแล้ว
ไปช่วยหมอดำไปบ่ได้แม่บ้าน
ลงมาเลยแม่คนเลือกเกินบ่
มันคนนอนแต่แล้วอะ
นี่เอาเปล่าว่า
เฮ้ยใครเส้นหา
ชาบุญผ่าน
จะเอาลากไปส่งเขาบ่
ใช่บ่
จะส่งลากเบียร์ก็ไม่ยัง
สุขสำราญ
โอ้ยมันทางเป็นบ่าย
เราอยากขายเองก็ขาย
อย่าแล้ว
เอาเพราะว่าเฮา
นี่เจ๊ใหญ่เพิ่นมาคั่วเองนี่เพิ่นยันบ่ได้ซีน
<laughs>
เออผู้ชายห้ามแขนคน
แล้วเว้าแล้วเลยเว้าไปแล้วจักเจ็ดจักแปด
แจ่วขมๆเนาะพี่น้อง
จักเจ็ดจักแปดเลยอยู่หันแหละอยู่ในหันหมดแหละ
ครับ
เบิ่งเอาหันเลยแหละ
ขมอำลำ
เออ
โดนแล้วเนาะพี่น้องบ่ได้กินจุแบบนี้
ก็จะทำมันทางเลยเว้นเลย
เพื่อนใหม่เด้
สั่งเบิ่งเนาะสั่งน้ำหนักแต่ละคู่เนาะพี่น้อง ให้เท่ากันหมด
โอ้ยเพื่อน
จักโลนะ
โอ้แล้วก็นี่
โอ้3โล
เตะนะคนละข้างทาง
คู่หนึ่ง3โล
ยังบ่ทันแล้วได้หนูยังปาดอยู่
เออ
พอเอาไว้ได้
เอาซื้อแบบนี้มันก็ได้ดีกว่าเราซื้อตลาดเด้อเนาะได้ทั้งกระดูกได้หยัง
การตลาดก็300,000
อ่ะ ตลาดนะสำนี้นะ300,000เนาะพี่น้องได้บ่โลละแสนเดี๋ยวนี้ตลาด
โลแสนกว่าบ่
มันแสนกว่าติเดี๋ยวนี้ โลละแสนบ่ อันนี้มัน3โลเนาะพี่น้องเขาซื้อ
บ่ได้ซะ
อันนี้1,100 1,100ก็เท่าได้1,100ก็500,000 400,000ปลาย แต่ว่าอันนี้มันได้4ฮอด3โลเนาะ เออมีกระดูกมีเครื่องในครบสุด ทับไตใส่บี้
น้องเมื่อแล้วยังตี
ไปเลย
เอาที่แล้วก็มา จักมาบ่
อู้เยอะเลยตายเลย ที่นี่ เราพัวใหม่บ่
หัวหน้าไปใช่ไหม
เราพัวใหม่บ่
อันร้านจะมา มากแล้วคนละแต่เขาสมัคร
เอาไปรักโลกเอาไปรักใครเขาเป็นนั่งเป็นมันตกเอาโลกบาดนี่ ได้ซี่นี้มันไปเลย
ยอดไทยตัวไหนผมเลย ตัวนึงเป็นรักไว้
ฮอดบ่4โล
เล็กน้อยก็ตาม
ใกล้4โล
ตัวมันบ่ดีนะ
อันนี้กระดูก หัวนี่ก็ยังบ่ได้ขัว บ่ได้ใส่ที่หัวมันนี่ หัวมันบ่ได้ใส่ที่
เอิ้นกันลงไปเนี่ยไปกินในสิบ่เมื่อกันนี่ลงไปนะ
พอเอาอยู่เนาะ
เฮ็ดจะได้จังขีด
นะ
น้ำผ้าข้าง
คันว่าเขาคันเขาตกพูดคายนั่นแนวหนึงอีกแล้วก็สิบ่หลายปานนี้เนาะ อันนี้เฮาเฮ็ดกินนี่
เจ้า
มา ลงไปเลยของแก้มบ่ให้เป็นห่วงกินแต่เบียร์นั่น ขายลัก800,000 900,000ยำ
เดือนขายร่าง800,000หากได้ตำรวจนั่งกันที่50
เจ็บป๊อกมาขายร่างแสนสี่ก็มีผู้ซื้อ
มันเนี่ย
ตำรวจนั่งอยู่
ไม่มาใส่ถุง
เขาเข้าไปน้ำมันเลนเซอร์นะ
แก๊สหนึ่งดิ
โต๊ะ
เบิ่งเอาแต่ได้เป็นลักเอาไปได้เป็นลักตัวนี้ลายเนาะ
เขาใส่กระพุ้ยแล้วได้เนี่ยเป็นแข้งเดือน
โอ้ยเขาก็ใส่ตัวนี้แล้วมือหน้าเขาก็บ่ใส่
หูแล้วอันหัวหน้าใช้ไปยังจังบ่ลูกถ้าลูกนี่เซ่โลด แล้วจึงเลยนะนี่
ตั้งแต่วันที่5
แล้วลูกดอกเอาใส่แต่น้อย
แต่วันที่5ก็ต้องถาม
จึงเอ็น
ทั้งบ้านแล้วเนยดำไปยังลูก
ตื่ม
ตัวไรติด3
เขาเห็นเซ่อยู่แต่ว่านี่
สิให้มันได้4โล
ติดแต่แปรมันได้ซีแปรมันได้ซี
บ่ติดหมดทุกวัน
แปรมันได้ซีแล้วนะ
ปันกันคนละอันเด้อ
นาเป็นนาพี่น้องเอ้ย
นะคนละคะแนนเท่านั้นมันไม่น้อย
4 โลเนาะทงหนึ่ง4 โลกระดูกว่าท่านได้เติมใส่คืออันนี้ก็จะเอาเพิ่มเขาใส่อีกเนาะ ตัวนี้จะเป็นเส้นสิ้นที่ว่าบ่งามปานใดสิ้นติดหนัง ตัวนี้จะเป็นสิ้นพวกสิ้นสั้นสิ้นขาหน้าขา
ตัวนี้จะคิด
ติดต่างหากแล้ว
หลัง สั้นนอกสั้นใน
ตัวนี้เสมอกันหมดแล้ว
ตัวนี้เสมอ
เสมอแล้วก็เอามายับออกตัวนี้
เดี๋ยวคอยชีในนะนี่
มาดไว้มาดไว้ติดเสมอผู้หนึ่ง
บอ
ก็ขูดกินโดยเฉพาะเนาะ
ติดแล้วแล้วเจ้าเข่านี่เลย
4 โลครึ่งเลย
ตัวนี้บ่อยากจำเป็นบ่ติดก็ได้สองกองแล้วฮุบโล
บ่ติดโลมันจะสบายมัน
โอ้ยมันสิทำได้มาทานมาทานมาทานตัวนี้
มา มา เจ็ดเลยนะ ตัวได้หน่อยซับตัวใหญ่ตัวใหญ่ซับตัวน้อย
ว่ากันว่ากันว่ากัน ตัวนี้บ่ว่ากันตัวนี้
ตัวได้มันน้อยแล้วก็เจ้าเองดอก บ่ยากดอก
โอ้ยมันไปละ
2 4 6 7
เดี๋ยวนี้เขากินอยู่ตัว นั่งแค่กูเอาน้ำมัน สิได้เปลี่ยนหัวหินใหม่เลยเนี่ย หัวหินบ่ดี
ตับหวาน
เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกหินลูกหยังใหม่แหละมันบ่ได้
หัวบดบ่ดีวะ <laughs>
หมอเทสนี่มันเมื่อยบ่
ไข่ดอกบดตับ จักมันเป็นหยังยังวะได้นี่ส่วนเมื่อแต่เที่ยง แปลกแห้งเลย
ปุ๊บ มาปุ๊บใจ
<laughs>
โอ้ย อยากเด้
เมียงก็บ่มีบ่น่ะ
ไล่เพีย ธรรมดาปีกทั้งเพีย
คืนเพื่อนคอย
ลองปาดมือกัน
กินงัวเขาเด้อ
ซื้อได้ได้เลย
เดี๋ยวนะ
ซื้ออีกอย่าว่ามีงานนะ
เอาตรง ขึ้นต้องเสือ
ว่าสิ ยองสองโตเลย ถ้ามันลุ่งก็คืออยู่
แต่สงกรานต์จะขึ้นก็ได้
พอคนละที่
วันนี้ลุง
พอมัน ยาแล้วกระดูกมันก็ทำ
ตอนลงสงกรานต์
ตรงกลาง
น้อยใหญ่ก็ใครแน่กระดูกมันน่ะ
บ่ลงบ่เด้
ลงอยู่
เอาแต่ซีนมันน่ะนะจะให้มันน่ะหลาย
ลงอยู่ไส
คืออยู่เดี๋ยวนี้เทบาน16
โอ้ยให้เขาจัก20 ล้านก็พอละ
โอ้
พอตี
ทีมงานพี่น้อง
น่าเลย
ซอยจุอยู่เที่ยง
พัดก้นเลยเอาไม้นะไม่ใช่เปิดแอมนั้น ดูไม้มันโง่
เด้อพี่น้องเด้อกินนำกัน
เวลาโขกบ่